สวัสดีครับวันนี้เราจะมา สอนวิธีการติดไฟด้วยเตาถ่านกันแบบง่ายๆครับหลายคน ติดไฟเตาถ่านกว่าจะติดโอ้โหมันยากมากเลยนะครับบ่นกันจังเลยวันนี้จะมาสอนวิธีการติดไฟแบบง่ายๆ มีอะไรบ้างเรามาดูกันครับ เอาละครับขั้นตอนแรกเรามาผ่าฟืนกันก่อนนะครับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ผ่าเสร็จแล้วครับ ตอนต่อไปครับเอาฟืนครับ แล้วก็เอาฟืนวาง เป็นจุดๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดเหงื่อนิดหนึ่งครับร้อน <laughs> วางฟืนให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับนี่เลยครับ ยางที่เป็นยางในรถนะครับดึงให้ดูก่อนครับนี่ แล้วก็มาตัดครับ ตัด ชิ้นเล็กๆนะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก นี่ครับได้แล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อไป ไฟแช็กครับ จุดเลย โอเค นี่นะครับ แล้วก็วาง นะครับ นี่แหละครับ นะครับ ใส่ฟืนอีกนิดนึงเพื่อให้ไฟมันลุกขึ้นนิดนึงครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ไปเอาถ่านก่อนนะครับ หยิบถ่านเข้ามาวางเลยครับ ถ่านสีดำๆนะครับไม่ใช่ถ่าน ใส่นาฬิกาใส่ วิทยุนะครับ <laughs> นี่ถ่านใส่ เข้าไป นี่ถ่านแค่นี้เองครับ ไม่ได้ยากเลยครับติดไฟ เอาละครับนี่ นะครับ ชอบ อยากให้ถ่านไฟออกเยอะๆหรือให้น้อยๆก็ใส่ตาม ใจที่เราชอบเลยนะครับทีนี้ทำยังไงต่อครับไม่มีอะไรมากแล้วครับนั่งรอ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับนั่งรอ สักแป๊บหนึ่งประมาณสัก1 นาที ไฟก็จะเริ่มลุกนะครับ เอาละครับ หลังจากผ่านไป1นาทีครับ เราก็มาดูผลงาน ประมาณ1นาทีกว่าๆนะครับ เราก็มาดูผลงานกันนะครับ นี่ไงครับ ไฟลุกแล้ว โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ติดไฟไม่เป็น ดูวิธีนี้ครับ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ขอบคุณนะครับ หลายๆคนที่ติดไฟไม่เป็น โดยเฉพาะ เด็กๆสมัยใหม่นะครับ ติดไฟเตาถ่านกันยังไม่เป็นเลยนะครับ เอาวิธีนี้ไปลองดูนะครับ ใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับ
เดี๋ยวไปกินข้าวด้วย
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ชมไปแล้วนะครับ วิธีการติดไฟแบบง่ายๆนะครับ ไม่ถึง1นาทีครับ แป๊บเดียวก็ติดเลยนะ <laughs> ขอบคุณนะครับ อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆ ที่เรานำมาเสนอครับ วันนี้ขอบคุณครับ